อากาศดีพี่น้อง good weather หาแนวกินเนาะอืม ทำขนมจ้า อันข้าวโพดข้าวเหนียว ต้มใส่น้ำตาลเอ่อน้ำตาลกลิ่นคาราเมลเนาะแล้วก็เกลือ อืม นิดนึง อืม เดี๋ยวใส่กะทิจ้ะ คิดว่าเทได้เลยอ่ะ ใครเนี่ยกะถ้วยถูกพี่น้อง เปลี่ยนเอา ถ้วยเล็กกว่าออกไปเมื่อกี้ อืม อันนี้มันเป็นกะทิอบควันเทียนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตอนนี้ได้ เราไม่ต้องไปใส่ตอนต้ม เดี๋ยวกลิ่นกลิ่นหอมมันจะหาย ดูซิเย็นพอกินได้ยัง หาเห็ดเนี้ยกินไปทั่วเลยพี่น้อง ทำกินง่ายๆแต่มันนึกอยากของหวานเนาะ มีอะไรอยู่ก็ทำกิน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน hot hot still hot หอมหวานอร่อยมาก แต่ร้อนร้อนแป๊บนึงแป๊บนึง ไดดานะไม่ว่าจะกินอะไร จะไม่มีคำว่ารอนะคะ ขนาดกินโจ๊ก กินข้าวต้มยังขอน้ำแข็งเข้ามาใส่เลย คือเป็นคนที่ไม่ไม่รอนะคะ เรื่องการกินเนี่ย <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> อืม อืม พอดีเลย อืม อุ่นๆพี่น้อง I create my dessert. <laughs> ไม่ต้องเอาเย็นมาก เอาเอาน้ำแข็งออกก่อน เอาพออุ่นๆก่อน อืม ดูแค่นี้ก็พอนะพี่น้อง ขอบคุณหลายที่มาเยี่ยมชม เออดอกลีลาวดีแบบเนี้ยหอมหอมพี่น้องจ้ามันพันธุ์อะไรอ่ะ บ้านแถวนี้เขาปลูกกันหลายจ้ะ อืม ขอบคุณหลายเจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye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 .